สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ เอกกี้ซียูกลับมาพบมาพ้อมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อ่าเอกกี้ซียูวันนี้นะครับได้รับเอกสารนะครับ เป็นซองสีขาวๆนะครับ ซึ่ง ผมยังไม่รู้นะครับว่ามัน คือซองอีหยังพี่น้องมันคือซองอะไร นะครับ เดี๋ยวขอ ขอแกะเบิ่งเลยพี่น้อง ไฟนั้นอ๋อ รู้แล้ว รู้แล้วจ่าหน้าซอง จ่าหน้าซองมารู้เลยพี่น้องนะครับหู้เลย อันนี้คือเดี๋ยวแกะพา เอฟ ซี ดูเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแกะพาเบิ่งเลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แถมแถมแถม หนังสือเดินทาง เอฟ ซี พาสปอร์ตเนาะโอ้ มาเร็วมาก นะครับมาเร็วมากเลย พวกพวกผมเนี่ยเดินทาง ไปทำพาสปอร์ต ประมาณวัน พฤหัส นะครับพฤหัสบดีสัปดาห์ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พฤหัสไปทำที่นครพนมนะครับมันเป็น อ่าเขาสัญจรนะครับ เอฟ ซี เขาไม่ได้ทำตรงนั้นประจำนะครับเขาจะวนมาทำอยู่ตรงนั้น นะ กี่เดือนไม่รู้เนาะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมเนาะ ไปวันที่ยี่สิบห้าพี่น้องนะไปวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วก็ วันที่เราไปทำยี่สิบหกวันศุกร์ ยี่สิบเจ็ดเสาร์ยี่สิบแปดอาทิตย์วันนี้ยี่สิบเก้าวันจันทร์ สี่วันโดยประมาณปกติ เร็วมาก นี่ เอฟ ซี ราชอาณาจักรไทยโอ้เอกกี้ซียูมีพาสปอร์ตแล้ว เอฟ ซี นะครับทำไว้ในกรณีถ้าสมมุติว่า พวกเราเดินทาง นะครับ ไปทำภารกิจที่สปป.ลาวเนาะ นะครับมันก็ จะสะดวกมากขึ้นนะครับทำพาสปอร์ตมันก็จะสะดวกมากขึ้น ในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องไปเดินสแตมป์ แบบ buddy pass ที่แบบว่าต้องไป ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับหลายจุดหลายหม่องพี่น้องนะครับอันนี้คือว่า ใช้พาสปอร์ตเล่มเดียวสแกน หน้าสแกนตาหรือว่าสแกนนิ้วอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็คือยังไม่เคยใช้นะพี่น้องนะครับยังไม่เคยใช้นะแต่ผมเห็นน้องก้าวเขาทำ อ่ามันเร็วมากนะครับมีพาสปอร์ตแล้ว การเดินทางเข้าออกมันมันง่ายแล้วก็สามารถไปได้ได้ไกลนะครับได้ไกลกว่าพื้นที่ เขตเมืองที่เราจะไปสมมติว่าพวกผมข้ามสะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามอย่างนี้เนาะพี่น้อง มันก็จะอยู่ในเขตแถวเมืองคำม่วนนะครับเมืองคำม่วนออกนอกเขตนั่น อาจจะไม่ได้นะคร่าวๆคร่าวๆคือออกไม่ได้แต่ถ้ามีเล่มพาสปอร์ตแบบนี้ นะครับสามารถไปได้หมดเลยอย่าว่าแต่ลาวสมมุติไปถึงเวียดนงเวียดนามอะไรพวกนี้ก็ยังยังได้นะแต่เราไม่ได้ไปหรอกครับแค่แค่เล่าให้ฟังว่า มันมีพาสปอร์ตแล้วมันดียังไง เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวผมเช็คชื่อก่อนอืม โอเค วันที่ยี่สิบห้า เดือน พฤษภายี่สิบห้าเมษายนสองพันสองสาม เอ่อหมดอายุยี่สิบสี่ เมษ ก็คือไอ้พฤษภาเนาะสองศูนย์สองแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ห้าปีเนาะผมทำห้าปีถูกต้องแล้วนะครับ ทำไมเพราะว่ามีขั้นต่ำคือห้าปีกับสิบปีนะครับค่าใช้จ่ายต่อครั้ง ที่ผมทำนี้มันมี ห้าปี หนึ่งพัน บาท สิบปี หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็จะเป็นค่าไปรษณีย์ที่จะส่งเอกสารมาบ้านเราเนี่ยนะครับ สองเนี่ย อีกสี่สิบบาท รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการทำพาสปอร์ตวันนั้นนะครับ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะสรุปก็คือเราได้รับเอกสารแล้ว เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณมากๆครับผมนะครับเจ้าหน้าที่เขาทำงานได้รวดเร็วเลยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย